สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aiinkky นะคะ คลิปนี้นะคะก็เข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว วันนี้อิงก็เลยมาแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีนด้วยลุคนี้เลยเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะใน stage solo ของเจนนี่เนี่ยก็ได้เปลี่ยน sound เป็นสไตล์ออกจีนๆนิดนึงนะเราก็เลยขอหยิบลุคนั้นนะคะ มาแต่งในวันนี้ค่ะ แต่งไม่ยากแน่นอนค่ะ เพราะอิงเองก็เป็นคนแต่งหน้าไม่ได้เก่งนะคะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้หน้าสดมาก เดี๋ยวขอทาลิปแป๊บนึง จะได้ไม่ตกใจ มาเริ่มที่การลงรองพื้นนะ วันนี้อิงใช้เป็น My Foundation นะคะของ Innisfree เบอร์ 2.4 ค่ะก็ลงไปเลย ต่อไปนะคะอิงจะเขียนคิ้วด้วยนี่เลยดินสอเขียนคิ้วของ Into D นะคะ ต่อไปเราจะมาลงตากันนะคะ วันนี้อิงใช้ palette 2 อันนี้ค่ะ อันนี้ของ Holika นะคะ ส่วนอันนี้ของ Wet n Wild ค่ะ สีแรกที่จะใช้นะคะก็เป็นสีน้ำตาลเบอร์นี้ palette นี้มันดีมากเลยทุกคน ใช้เป็น everyday look ก็ได้นะคะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ แล้วก็ลงบริเวณใต้ตานิดนึง ต่อไปเราก็จะใช้สีนี้นะคะ Cocoa Butter ค่ะ ทาบริเวณขอบตาด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ มาต่อด้วย palette ของ Wet n Wild นะคะ สี Rose in the Air ค่ะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะแบบนี้ ลงทับไปที่บริเวณปลายตาตรงนี้นะคะ เรียกว่าอะไร ขอนิดนึง บริเวณนี้นะคะ ให้มันดูตาคมกลมโตนะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะกรีดตานะคะ วันนี้ใช้ของ Mistine ค่ะ Super Black กรีดไม่ค่อยเป็นอะ ประมาณนี้ ต่อไปก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่าค่ะ วันนี้ใช้ที่ปัดขนตาของ Lily by Red ค่ะ ต่อไปเราจะมาลงแก้มนะคะ วันนี้ใช้ที่ปัดแก้มของ Q P นะคะ สี Crazy in Love ค่ะ เบอร์ 07 จะออกสีส้มๆนะคะ เพราะว่าแก้มของเจนนี่ในลุคนี้เนี่ยคือเขาออกส้มนะ
Okay.
ก็ลงไปบริเวณหน้าแก้มนะคะ ลุคเจนนี่คือส้มจัดเลยอะ ต่อไปเราก็จะลงลิปนะคะ แต่ในลุคของเจนนี่เนี่ยลิปเขาอะมีความออกเป็นสีนูดนะคะ แต่เราอะอยากให้เข้ากับตรุษจีนไงเราก็เลยขอเปลี่ยนสีลิปเป็นสีแดงนะคะ วันนี้ใช้ของพลิพล่าค่ะเบอร์ 11 นะคะ สีชัดมาก ปากแดงๆจะได้ซองเยอะๆ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปทำผมกันดีกว่านะคะ ทรงผมก็คืออาหมวยแบบถักเปียนะคะ เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่น่ายาก ขั้นตอนแรกเราก็หวีผมนะคะ แล้วก็แบ่งผมแสกกลาง แล้วก็ต้องแบ่งผมข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็มัดแกละค่ะ แบ่งผมสองข้าง แบ่งผมเสร็จแล้วก็จะมาถักเปียค่ะ แล้วเราก็ดึงให้มันแบะแบะออกนะคะ เพื่อที่จะให้ดูเปียใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วเราก็ม้วนขึ้นมาเลยค่ะ พันปีกยางไว้แล้วก็ติดกิ๊บดำ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งดีกว่า เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้าทำผมตามสไตล์เจนนี่นะคะ ก็แต่งตามกันไม่ยากใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองไปแต่งดูนะคะ ขอให้ตรุษจีนนี้ได้ซองแต๊ะเอียเยอะๆนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย